ครับสบายดีนะสวัสดีเด้อะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขุมสุคนเนาะพวว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเขาสู่ช่องบาบุญบ้านป่าอีกเนาะพี่นอ้องอ่มามื่อนี้บาบุญก็มาอยู่สวยเนาะอ่าเห็นไมค่ค่าขายดอกบัวข้างทางเนาะก็คือบาบุญก็อ่าลงไปอุดหนุนเพื่อนพี่น้องเนาะบาเพบุนขายอยู่นี่คู่มือเนาะก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ลงมาเนาะ สวายดีกดย,ยังแน่นิขายัวขาหอยโอ้เนเดหอยปังหอยปังไหมแมเอลงไปหานี่น้อกนจะหมได้ีเละโอ้ปัวได้จ่ะบัวบัวไปซื้อต่อขายนี่กุ้มเยว่าเือไงลมแหงนี่น้อมั Này mẹ một xong nát honey kumo nát honey kumo nát honey kumo mất honey kumo nát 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 ถ่ายอยู่นี่กูมือ,อมออือเอ้ยจะง่วงกับมเมื่อเติมเติมมืออ้ะยิงตามเมืเว้นกับเมื่อเว้นเอ้รับไอ้่นซื้อคนต่อคนมากอย่างโลอะไรจ้ะจะซื้อแพ่นเาก็ซื้อโลนสิ0หาพันสามพันกินกินกไรแค่ไอ,อเด็กๆนหน่อยเนาะแม่กะนังค้ายซิแล้วหนีโดยโดยถายเป็นหนาหนาวอเนาะหน้าหนาวซา,าว <laughs> าย ไอหนาไอ่ะจะไปทงหมดเลยลูกข่าวเฮี้ยนนะบอสหนนะข่าวเลี้ยวบอยอ่งนี้นอะบานอ๋บ้านผู้นอนเนี่ยใช่ผู้นอนหันผสองผสอ๋อยไข่เจ้าขายยี่นี่ตั้งแต่หึงนะบ่ได้สามเดือนล้วขายยี่นนะตั้งแต่แรกเกี่ยวข่าหรือเปล่าไม ได้ขอลายยี่ว่าบาินโบได้บินได้ทริดไปสอบนาหน่อยเดียวหน้าบ่ลายบ่แม่<อ>พี่ได้น้ำถั่วมกับโบได้กินน้าจะอยู่แถวนี้บ่อยู่เทิงน้ำถั่วมทุกปีบ่กน้าหน้าปีเข้าในถั่วหน้าแซงเขง้ามันบ่ท่วมท่วมกปีบ่<อ>ไม่ปีใหนน้ำโบ่ท่วมนักเลยได้กินเขาออ๋คันปีได้น้ำถั่วมหันออกมาอยู่ที่แล้วน้ำถั่วมบ้านท่วมเฮือน ท่วมพอนบ้านพูนะท่วพอนเฮือนแล้วท่วพอนล่างค้าอืมพี่นี่ได้ท่วมหรือวะบ่เป็นปีได้สิว่ามันท่วงหนักปีที่ว่าเขื่อนนี้ยังแตกอยู่พูนะเขื่อนยังเขื่อนไอ้ยังตะปือนะแม่แม่เขัตะปือนั่นแหละท่วมพอดพี่ว่าหน่ะท่วมขึ้นน้ำขึ้นพอนพี่คนมาอยู่ลำทางเว้ยทีบ่แเดี๋ยวไอ้ที่ว่าแถวเนี่ยคือขึ้นมาโดนน้ำอ่ะ ถ่วมำท่วขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยไดมีบ้านพีบ้านอกกัไปบ้านพีบ้านอกโอโหได้บอยากไปกอยู่น้ำมัวน้ำคุ้ยมีมัวมีคุ้ยกัอยู่น้ำมัวน้ำคุ้ยได้ยังเหกินข่าวมั้ยนี่ยมียังมีกินยังบัขายของในจักโลแด้ม้น่นะขายบัวชาวชาวสี่พันหนึ่งบัวไ่นนี้นะ เราเป็นแลเอาขึ้นมาแล้วขายตอาา่อบัวขาซื้จจออยู่น้ำตาเจ้าดีพ่พูดีน้องอ๋อยิ่คงเฮ้ยเดี๋ยวไปจับของสดในลูกอ่ะไม่อยากจับรับบวัวขายต,อออายต่อเนาะไ,ได้กำไรมือเท่าไหร่นั้นแต่ละดมเงินโอ้ยหมดได้หลายเือสีหาซีบยอยู่เนียพอได้พอได้ซื้อ,อลูกกีต <พอ S 1> ก่ตัากี่น้องลูกไปโรงเรียนเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอะไนะอาชีพหลักๆกับพี่ตะทอนนี้เนาะตอนช่วงหน้าแร่งเนาะ ไปน้ำทอดย้ำหน้ากับลงหน้าแล้วนี่ทอดกับโลงหน้ากับบุญทรายเห็ดนาแซงวะนี่เห็ดแนืๆกะลังแสกระปุกเห็ดลายอวะไม่ได้ลายน้าถุงเดียวเห็ดเห็ดปูปีนั่นนาแซงเห็ดปูปีปีนึงเลยนาแซงบริกินข้าวบันนีเพราะว่าไอ้นาหน้าปีนี้ชวนบังน้าสุด่วมทุกปีว่ะหน้าสวมทุกปีอ๋อเลยนาแซงมันบสวมได้กินข้าว เหตว่าเห็ดกูปีแล้วนะนเซงเห็กูปีาลยเดี๋ยวนี้เปนเห็ดน้าเซงมาเลยน่นะเห็ดมดเลยนี่ไหมมือเป็นบุกเบิกเยปมีเงินผกบุกเบิดออไอ้นั่นก็คือเห็ดน้าเซงวะอันน้มาเป็นบุกเบิกอ่ะกเบิดเปมีเงินกบุกเบิดห้างมีห้องบนห้องอ๋อเห็ดเจะคนเอยเห็ดหน้าสองคนหน้าสองคนเล็กน่อยเทาน้น Thì tôi có okay. đi nói luôn cảm nhận nó lòng hèn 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 hèn lòng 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 hèn hèn lòng hèn lòng đi lòng hèn lòng hèn ลมแบบแน่นดีอากาศดีเนาะมันเอ้ยแต่ว่าปีนี้ขึ้นชินาวเพิ่งกว่าแต่ก่อนหมอรือว่าเป็นน้ำพอนี่เคยอยู่บ้านไอ้ช่วงนี้บ่๊ะนาวสุกปีอยู่เลยเนาะเย็นลงหน้ากันนะเกไปเนาะว่าเขาตะกี้เขาอยู่กรุงเทพหนะเขาบ่ได้อยู่ช่วงนี้จะเกลือแล้วบอกว่าหนาหนาวมันไอ้เฮิงเฮิงนี่ว่า เอาอ่ะหนักนนหึงไงแต่กอน่าไมา่ได้ลมขนาดนี้ตอนนี้คือว่าลมขักีรีมดวิหนาวะข้างในมันทานน้ำปะหนาว่ะหนาวอ๋อเดีอยวเดีว,ดวนาวหนาวรับขักีดรับลมพัดวี ขายของให้ขายเป็นว่าขายของนี่ขายเป็นเนี่บอกอะไรเนียฮะบอกอะเนี่ยขายบัวซอเนี่ยสิว่าขายของไงเปล่าลูกเป็ไม่ไปขายเหมือนลูกขายเอาเงินให้ขายกูเป็นเปล่าเอาชื่อนี่แล้วนี่าไปขายบัวไปสับไปก็จะได้เงินลูกขาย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 ทองหยางขายไปขายเงินไหมขายเป็นมอนอ่านี่เป็นเงินอ่ะถ้าขายกูเป็นก็ไม่ได้เงินแม่ไหวเงินนะ

มาขายดูไปขายเป็นนี่ไเงินบ้านได้ไหมตะกุนบ้านได้ไหมหักนะอันนี้เอเซียจะไปขายเอาเกือบเกือบเอาเลยรอ่าเด็กหน่อยขายของแล้วพี่น้องไปเพิ่งจะขายเป็นที่บ่อขายเพ่นเด้อให้เพย่นเลือกเอาหมัดใดสิไอหมัดมัดเท่าไรฮะถ่าถ้าเอาสองหมัดเอ้

บัวกัมีแตพ,พอดีกินเนาะอ่อ,อนๆพอดีเดนะ้นะถ้ากแก้แล้วมันขมเนาะไอ้บัวนี่้ฮักแก่ถุงรนาักเป็นมอนอ่นนี่ฮักเล่นฮักนะเนะกลนคือกันนั่นแหละว่าบัวมัน โอ้ซอยเมทำามาหากินด้วยนี่ขยนันขยนันผู้นี้ผูใ้ใดผู้ใดลูกโกกอ่ะมีลูจกจะคนอะ่ะสามคนผนี้ผู้ี้ชองถือใลูกนะฮักรอดฮักรอฮักตัวก็ไป่ฮักใกล้ ังมาเนาวเอาอีกเอาอีกมาหนึ่งเป็นเป็น่าไรบ้านนี่อะไลเงินมากรงนู้นอาไรอะไรเซียบอ่ะจะรุ้จะลูู้ได้ขายขายถูกขายแพงนี่ คือว่า oh, <and rolling are true now> no, ิปพันผู้นึ่งว่าสาพันเอาตัวิปด้ปนี้นะไรเป็นย่บ้นี่จำไม่ได้จรงไปข่าหงียนนี่ฮะจะหาร่นี้จ้เพิ่มวันนี้ืจะมัขัดไล่เยเเออดยโดยเือกันได้นี้เอาหนาเงนเออเอาไปให้เอ่ะ อเดี๋ยวจ่าเยเงินไดีแยบหนึ่งเด้อชื่อขอบดอบัวซอยเล็กน้อยนะครับกับเล็กน้อยซอยเมธม่าขา้าวไทยนะน,น,น้องนะมีเงินน้อยบ่เนาะฮะมีไปกันเลย มีงน้อมาว้หเแล้วก็งามๆแล้วขายหอยมิแต่ดอนบัวกับหอยนพี่น้องนะเรแล้วขายเดนละมือยแลที่เราขายขายสามเดือนแล้วเรามานั่งขายอยู่นี่เนาะขายบดก็เมือเนาะ Oh. อะไรเอาเงินมห้เพื่อนได้ไหมพ่นไปเลยด้เอาเอาหอยน้่ก็ได้ค่ะโลนึงที่ช่วยไม่ค่ากันอุดหนุนเพื่อนจะขายประมาณ3ามสิบมงอเมื่อไหร่น้ะอันนี้คือหอยหอยยังหอยชลีบ่หอยปังหอยปังหอยปังโมเมนต์โมเนหอยชลีเนาะ เใหญ่มงใหญ่ักขายโลสิบแปดพันน้องเลยเรากรับมารับมากกับโลชิ้นผาพัน่เนาะโลสองตามแฮมไปเลยโดยโดยักับเจเดอร์ครับไปหนมาหนิครับครับก่อนเ้อ เด้อบ๊ายบายอ่าบ๊ายบายอ่าโอเคนะพี่น้องๆมาบุญก่ะก็ซื้อของน้ำพึนเป็นที่เรียบร้อยนะน้องถือว่ามีค่าเพิ่นกันอ่าใจดีอยู่เนาะซื้อเกินไปเด็กหน่อยเพิ่นกันแทบไปเลยเพึนนะอ่ามาบุญขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นเนาะมีน้ำใจแบ่งปันอ่าบุญกับถ่ายบรรยากาศเนาะอ่าม่ค่าขายของริมทางอ่าส่งลูกเคียนน่ะน้อพ่อไอ้ ไอ้ซื้อข้าวต้มกคนเราไม่รูกกินนะพี่น้องเนาะหายไปนี่ก็นสามเดือนแน่แล้วตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วแต่ก็เราก็ที่ลงาอ,อหาหน้าอย่างนี้นเนาะแตที่ไอ้เกิดอาแซงหมือนนี่นะพี่น้องเนาะแต่โอเคนะพี่น้องเนาะขอบคุณกับขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้เนาะอ่าคลิปหน้าพ่อกันไหมนะพี่น้องเนาะอากาศสบายดีนะสบายดีนะสบาย